ยวเดียวนี่ล่ะนี่
โอ้นี่เด้
เออ
นี่นี่นี่
มีเท่านี้แล้วเนาะ
นี่
เออ
นี่พี่น้อง
อืม
นี่
เอาแต่ใครเห็นใคร้เห็นมันก็สิถืออีก
โอ เอาโซ่ไหมกระดู
ค่ะ
เอาโชว์โชว์
โซ่ไหม
ไปเห็นมันก็สิถูกบ่
ค่ะก็ต้องเอาไปอีกด้วยค่ะ
เปิด
โอ
ค่ะ
หญิงลี่เอ้ย
้
แต่มันของมันแม่นอยู่เลยค่ะตรงนี้
มันเป็นของดีบ่คือจังได
ของดีเลยบ่
ค่ะค่ะ ต้องเก็บเอาไปไว้ด้วยตัวนี้ค่ะ
หมายความว่า
อ๋อจะเก็บไปไว้ที่บ้านด้วย
ลูกค้าก็จะได้ซื้อเหมือนกัน
ทิ้ง อ๋อ ทิ้งไม่ได้
อ๋อ
ทิ้งไม่ได้
แสดงว่าหญิงลี
เราไม่ได้ลบหลู่ค่ะ
โอ
ทิ้งไม่ได้
้
ค่ะก็ซื้อค่ะซื้อตามที่บอก
อ่ะ
ซื้อตามที่บอก
อ๋อ
ค่ะ
ได้มาตามที่เราได้อ๋อเขาลืมเขียน
วันที่ 1ค่ะ 1 เมษา
โอเค
วันที่ว่าเป็นหยังเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจำได้
บ่เป็นหยังดอกเนาะ เอา
โอ้
เฮ็ดคลิปสั้นครับพี่น้อง
เมื่อกี้เขาเขียนแล้วเราเลยเอาว่างไว้หญิงลีว่า
<laughs> ว่าไว้
ไม่ได้ต้องเอากลับไปด้วยนะจ๊ะ
ให้เฮาซ้ำ
แน่นอน ให้เขาสั่งว่าบ่เอาตัวเลขไป
บ่เอานั่น
ค่ะ
จังได้ก็ถือกบ่
ค่ะถูกค่ะ
เอา มาเจอผู้ใดนี่ เอายับเข้ามายับเข้ามารถสิส้น
มะลิจันทร์นะครับผมมะลิจันทร์
ค่ะ
โอ้
นะครับหญิงลี่นะครับผม
โอ้หญิงลีบ่นี่
หญิงลีมะลีจันทร์นะครับผมประจำ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมู่บ้านนะครับผมเป็นสาวประจำหมู่บ้านนะครับผม
สาวซาตัวนี้
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะ
สาวซาแต่ก่อน มาแต่ไสนี่
มาจากมหาชัยค่ะ
มาจากมหาชัย
ค่ะ
โอ้ มีคนตามตัวดิลงเคยลงคลิปไปเทื่อนึงดิ
ค่ะ
จำได้บ่
จำได้ค่ะ
โอ้ เป็นจังได ไม่หยังคือหลายแถพี่น้องบ่เห็นกันดนนี่ มีทุกรุ่นเลยแม่นบ่นี่
ค่ะ
ของดีไหม
พระค่ะ
โอ
ทุกรุ่นค่ะ
้ พระ มีหยังแน่นี่
อันนี้มันเป็นมีดอันนี้มีดค่ะมีดผ่าฟืน
อันนี้คือหยัง เอาไปหยัง
เอาไปผ่าฟืนค่ะ
เอาไปพาฟืน
ค่ะ
โอ้ อันนี้เด้
อันนี้มันเป็นพระค่ะพระ
อุ้ย จับได้บ่ล่ะ
ค่ะ
นี่เจ้าของดีบ่อยู่นี่
ค่ะความดีค่ะ
มีแต่ของดี อันนี้คือมีตัวเลขนำพี่น้อง
ตัวนี้มีตัวเลขเป็นพระครบทั้งหมดเลยค่ะตัวนี้มีแต่พระ
ฮะ อันนี้คืออะไร
มีแต่พระค่ะข้างในค่ะ
มีแต่พระ
โอ้มีแต่พระ
ค่ะ
ไปเอามาแต่ไสล่ะคือหลายแท้
บูชามา
เอา
บูชามาเลยบ่
เช่ามาค่ะค่ะ
ข้ามากับพระตัวนี้
ค่ะ
แมนบรี
หญิงลีมากับพระ
ค่ะ โอ้มาเจอกันอยู่หน้าโรงเรียนพอดีเนาะ
สิไปไสก่อนนี่
บ่เห็นดนเลยเด้
เออ
แม่นบ่
จะไปเล่นโคกกว้างค่ะ
บ่เห็นกันดนเลยเด้เนาะ
โอ้หญิงลีสิไปเรียนโคกว้าง
เอ้าปกติทางเที่ยวบ่ไปเนี่ย
ค่ะ
สิไป มหาชัยโคกกว้างบ่
เอามื้อนี้บุญเป็นหยังคือบ่อยู่บุญมหาชัย
มันก็เจ้าเต้นอยู่หน้าห้านเด้อมื้อนี้
คือไปโคกกว้างเขาเต้นหน้าฮ้านกันมื้อนี้
ไปเล่นกับญาติค่ะ มีไปคง
ไปเล่นกับไปบ่
เล็กหยังไอ้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
อันนี้ดึงได้ค่ะอันนี้ดึง
โอ
โอ้
ออก้ได้ค่ะ
เล็กไหลบ่
นึกว่าเสียบไปข้อตกใจหมด
อันนี้ เขาใช้ป้องกันตัวได้
นึกว่าเล็กไหล
ฮะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้มันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กค่ะ
ฮะ
เหล็กมันเหล็กแทงของค่ะตรงนี้นะ
อะลงอักขระบ่นั่นเบิ่ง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 ไม่หยังไอ้ลงอักขระบ่
เอาไว้ป้องกันตัวพร้อม มีหอด ของดี มีอักขระด้วย ฮะ
คุณน่ะ เสียบไปข้อยางดี
เอามันมีเลขอยู่ขอเบิ่งก่อน เลขอีหยังนั่นน่ะ
ครับ
อันนี้มันเลขเหล็กเฉยๆค่ะไม่เป็นไรค่ะตัวนี้
จ้า จ้า
มัน
เลขอีหยัง
เลข9ค่ะ
เลขเก้าเก้าอะไรคะ
9เฉยๆ
เลขเก้าเฉยๆ
ค่ะ
เสียไว้ประจำบ่น่ะ
ค่ะ
ไว้ป้องกันตัวบ่เด็กกันนี่
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
กินแล้วค่ะ
กินแล้ว
ค่ะ
อ้าว เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้องเพิ่นว่าอยากได้ตัวดีนำอยู่เด้
อยากได้ตัวดีเหรอคะ
มักอยู่บ่มักซื้อเลขอยู่บ่
มากค่ะมากค่ะ
อ๋อ
โอ้อยากได้
ฝันบ่นี่
เลขบ่ค่ะ
อยากได้เลขนำเลขหยังให้บอกพี่น้องได้บ่
เอา เลขบนกับเลขล่างเนาะ เอาเลข
มีพร้อมแม่นบ่นี่
มีค่ะมี
โอ้
ได้มาจังไดล่ะ
ได้มาก็รู้ในญาณค่ะ
เลขอ่ะ โอ้โนริยาน
โอ้มีญาณ
โอ้คล้ายๆกับว่าเพิ่นนี่สิมีของดี
ค่ะ ค่ะ
พอมีของดีแล้วเพิ่นสิมาเข้าฝันบ่คะเพิ่นจั่งใด
ค่ะค่ะมันจะรู้เองค่ะมันจะรู้เอง
ฮะ
จะรู้ในญาณว่ามันจะออกตัวไหนก็
แม่นบ่ได้ยินคนข้างบ้านเขาว่านั่นกลางคืนมาท่องคาถาเสียงดังเสียงดัง
ก็สวดมนต์ไหว้พระทุกวันค่ะ
เออเห็นได้ยินข้างบ้านเขาเว้ากันว่า
อ๋อ
ค่ะ
มีมื้อเว้นบ่สวดมนต์น่ะ
ก็บางวันก็เว้นบางวันก็สวดมนต์ค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่ค่ะ
ส่วนมากจะสวดมนต์อะไรบทอะไร
บทหยังสวด บทหยัง
ของชินบัญชรน่ะค่ะชินบัญชรสูตรอะไรนี่แหละ
คาถานะชินบัญชร
ค่ะสมเด็จโตค่ะ
ป๊าดบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
จำได้บ่อะจำได้บ่
แสดงว่า
บทคาถาจำได้บ่
จำได้บ่เอา
จำได้ค่ะ
อ่ะ
ลองสวดให้ฟังแหน่
สวดให้ FC ฟังแหน่
อยากให้ FC เบิ่งว่า
อันนี้มันสวดมันยาวนะคะมันต้อง
บ่เอา
อ๋อ
ไม่
ประมาณนึงเอาแต่ขึ้นต้นจัก
เอา
2-3
โอ
นิดนึงพอได้ฟัง้
ประโยค
ย
ว่าสวดได้จริงหรือเปล่านะคะ
สวดได้อีหลี
เอา
หรือว่า
บ่
ชยาสนากตาเนี่ยเหรอคะ
พูด ไม่ใช่เขากลัวว่าจะพูดเล่นหรือเปล่าเห็นคุณแต่งตัวมาอย่างนี้บางคนอาจจะไม่เชื่ออาจจะว่าโทษนะอาจจะว่าคนบ้า
แม่นบ่แม่นเว้าเล่นบ่
อ๋ออาจจะว่าคนบ้า
แม่นบ่
อ๋อ
บัดนี้ คือหญิงลี่อะแต่งตัวแบบนี้ สวดคาถาสวดได้จริงบ่
สวดขึ้น ต้นๆก็เอาเนาะค่ะเนาะ
เอาอะ
เอาจัก 2-3 ไอ้บรรทัดนี่นะ
อ่า ปุตตะ
นิดนึง
พอได้บ่
กโมเนาะค่ะเอาปุตตะกโมละเพปุตังธนกโมละเพทนังอิทิกาเยกายายายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตนังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตามหัมระเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธ ธัมโมทะวโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสารีปุโตจาทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงมุตคลโนจาวามเกทักขิเนสวเนไมหังอสุงอนันทลาหุโลกัสโปจมหานาโมอุปัสสุงวามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิง
อืม
สุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปโนโสปิโตมณิปุงคโวกุมาระกัสโปเถโรมเหสีจิตวรโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุโนอังคุริมโรจาอุปาเรนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตานุราเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตา ชินะสวกาเอเตสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสาชารันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปราโตอาสีทคิเนเมตตาสุตกังตะสคังปชิโตอาศิวามิอังคุลิมลกังคันธรรมโมราปเรตัญจะอาตนาติยสุตกังอากาเสสะทนังอาชีเสสาปการจันทิตาชินานา นาวารสังยุตาสตปการรังกตาวาตาปิตาทิชัญชตาภายราชตุปทวะอเสสาวิทยังยันตุอนันตชินะเตสสาวัสตุพอแล้วเนาะ
โอ
เอา
สาธุ
้ ส
สาธุโ
โอ้คน
าธุ
อ้คือของ
มากับ
โอ
แท้
มีย่านตัวนี้
้พี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ว่าให้ท่องหน่อยๆเด้
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆคาถาหน้าชิน
โอ้ยได้ท่อง
คือ
บัญชรเนี่ย
แล้วไปเลยเนาะ
จริงๆ ยังไม่จบนะคะมันยังยาว
มันจะยาวมันจะยาวมากเนาะเพราะว่า
ค่ะ 15กัน
เจ๊ตังก็เคย
ค่ะ
15กันแล้วว่า
ทาง เคยท่องอยู่
ค่ะ
นั่นเห็
ค่ะ
<laughs> เว้าไทยปนลาวแล้วข่อยก็เคยท่องอยู่แต่ว่า
นบ่ เออเห็นบ่ 15ตังเอ้ย 15 กัน
ข่อยต้องเปิดบทสวดเด้ข่อยเฮ็ดบ่ได้คือเล่า
เอออันนี้แสดงว่าเราท่องเกือบ
ค่ะ
โอ
คู่มือได้ยินข้างบ้านเขาว่าเนาะ
้
ค่ะ
ย
ป้าข้างบ้านว่าแม่นบ่
อันนี้เขาไม่ใช่ว่าคนสติไม่ดีนะนี่สติดีมากนะคะและความจำแม่นมากเลยเนาะ
เออ สติดี แต่การแต่งตัวของมลีจันทร์นี้หญิงลีนี่คือแบบว่า
เออ เรียกว่ายังไงนะ
นี่คืออินดี้
หญิงลี
คือ
ชอบแบบอินดี้บ่
เอออันนี้คืออินดี้มลีจันทร์อินดี้เลย
ยัง พออัน นี้คือยังค่ะนี่
เป็นพระ
ข้างในนี่ไหม
เป็นองค์พระ
ข้างในนี่
อันนี้ไม่เปิดดีกว่าพระมันเป็นพระ
อ๋อพระอีก
พระบอก
นี่แต่พระค่ะ
ให้ถามหน่อยพระมีกี่องค์ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ โอ้มีหลายองค์ค่ะ
รวมๆถ้านับแล้ว
รวม
ถ้ารวมโอ้หลายร้อยองค์อยู่ค่ะ
โอ้หลายร้อยองค์พกทุกวัน
นี่ก็ค่ะไม่ได้เอามาด้วย
ไม่อาบน้ำบ่ยากปะโทบ่
ที่บ้านก็มี ค่ะ
หญิงลี
ค่ะ
อาบ
เวลาอาบน้ำเฮ็ดจั่งใด
น้ำบ่ยากบ่
ไม่ยากก็ต้องถอดชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ถอด
ค่ะ
ใช้เวลาถอดบ่
1 ชั่วโมง
ก็ถอดทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นออกเลยค่ะ
โอ้ใช้เวลาถอด
จำได้บ่บานี่ใส่หม่องใดหม่องใดพระอยู่ใส่
ชั่วโมงหนึ่งค่ะ จำได้ค่ะจำได้
โอ้เป็นแต่ของขลังอีหลีพี่น้องมีแต่ของเก่าๆทั้งหมดทุกอย่างเก็บไว้เหมือนเดิมบ่ค่ะ
ค่ะ
เป็นกระเป๋าเป็นผ้าเป็นอะไรของเก่าหมด
ค่ะแล้วก็ ค่ะค่ะ
โอ้พี่น้องเพิ่นก็สิอยากได้
โอ้การ์ตูนก็มีแล้วบัดนี้
อันนี้ ก็พระบ่
ค่ะ
ฮะ
หญิงลี
อันนี้ก็พระค่ะ
โอ้มากับพระอีหลีเนาะ
ข้ามากับพระ
เอ้าฟังนี่ถ้ามัน
เออ
เอาพี่น้อง
191บัดนี้
อันอยากขออันตัวเด็ดไหมเธอ FC เพิ่นเบิ่งอยู่
ใช่
อ๋อ
นะคะ
เออ
อยากขอเลขเลยค่ะ
ขอเลขอันเคยได้บ่ค่ะ
เลข เคยได้ค่ะ
เคยถูกบ่
เคยบอกคนบ่
เอางวดนี้วันที่1เนาะค่ะ
โอ้เอาวันที่หนึ่งนี่บ่
เอางวดวันที่1เลย
หนึ่ง
วันที่
วันที่หนึ่ง
หยังนี่หนึ่งนี่บ่หนึ่งสิฮอดนี่บ่
1สิจะถึงนี่แหละค่ะเพราะว่าวันที่
1 เมษายน
1 เมษาบ่
22เนาะวันนี้เนาะ1 เมษาเนาะ
1 เมษายน
หนึ่ง
ค่ะ
2567แม่นบ่คะ
ค่ะ
เคยบอกคนถือบ่คะ
เคยถูกค่ะ
โอ้
อ๋อ
ขอแน่สนะ
ขอเลขก่อนค่ะ
ขอเลขสามตัวบนน่ะ
เอา สองตัวบนสองตัวล่างได้ไหมคะ
ตัวใดที่เจ้า
อ๋อ
เอาสอง
นั่นน่ะ
ตัวบนกับสองตัวล่างเนาะ
เอ้า ตัวใดที่ว่าอยู่มาอยู่ในย่านนี่แล้วเอาตัวที่อยู่ในย่านนี่แม่
เออเอาตัวในย่านแหม
มันมา116กับ07ค่ะ
ฮะ
16กับ07
16
07
07มันมาแบบใดคะเนี่ย
มาแบบใดน้อบัดนี้16กับ07
มาแบบใด
เล่าให้ฟังได้บ่
แบบเรารู้เรารู้เวลาเลขจะออกจะรู้ทันทีเลยค่ะ
มาแบบ ฮะ
อ๋
จะรู้ทุกงวดเลย
อ๋อ
อืมเพิ่นจะมาบอกมันบอกครับ
ค่ะจะมาบอก
สิมีคนมาบอกมาซิมบ่คะหรือเขาฝัน
ไม่หมายถึงว่าเหมือนกับพระที่เรานับถือนี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนกับเรารู้จัก ว่า
อืม
มันจะออกในข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อืมห้มายความว่าใกล้ถึงเวลา
อืม ค่ะเห
จะมีญาณ
มือนยานที่เรารู้ในญาณพิเศษอะไรนี่แหละ
วิเศษมา
เอามา
ค่ะโอ้ค่ะ
บอก โอ้
เป็นอย่างนั้นค่ะ
คือบ่บอก
สิฮู้เลยบ่ตัวเลขสิขึ้นบ่ลี่
ค่ะ
แม่นบ่หญิงลีตัวเลขสิขึ้นบ่คือจั่งใดพอรู้แล้ว
จะมาเป็นตัวเลยหรือเปล่าหรือยังไง
มาเป็นตัวคือมาเตียวฝัน
ไม่ได้ตีเอาจะมาออกเป็นตัวเลยค่ะเป็นตัวกงเลยเป็นตัวเลขเลยว่า16 07มาตัวกงเลยค่ะ
โอ
มาเป็นตัว
้
ค่ะ
ทั้ง16ทั้ง07มาเป็นตัวตัวไหนตัวล่างตัวไหนตัวบนระหว่าง0
ค่ะ
อืม
07กับ 16
ตัวบนนี่ก็คงจะเป็น16ค่ะ07ก็คงจะเป็นล่าง
บน
บน
16
ค่ะ
16ล่าง
ล่าง
07
07
07 แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นค่ะ
โอ้ ให้ถามแน่เพิ่นบอกมาจังสีมาจากงวดแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ บอกมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ถูกมาเรื่อยๆบ่
ถูกทุกงวดหรือเปล่าหรือว่าผิด
ค่ะ
ถูก
บ้าง
ไม่ผิดค่ะถ้าเราไม่ซื้อมันก็ไม่ได้ถ้าซื้อก็ถูก
โอ
อ๋อ
เพราะว่าบางค้รั้งเรียนไม่มีเงินนะบางครั้งก็ซื้อ ถูกครั้งละ5 บาทนี่ค่ะ
อ๋อเราซื้อแค่5 บาท
โอ้ 5 บาท
ค่ะ 5 บาทค่ะ
เพราะว่าบ่มีเงิน
อืมเคยบอกใครซื้อหรือเปล่า
เคยบอกค่ะเขาก็ซื้อถูกค่ะถูกเหมือนกัน
เขาซื้อไหม อ๋อ
ทางโคกว้างก็ถูก ค่ะ
บอกเขาดุบ่
บอกพี่น้องบ่ค่ะ
บอกเป็นบางบุคคลค่ะถ้าเขาไม่ถามก็ไม่บอก
อืม
โอ
บอกเฉพาะคนที่ถาม
้ บอกเฉพาะ
ค่ะคนที่ถามเท่านั้นค่ะ
คนที่ถาม ถ้าเขาไม่ถามก็ไม่บอก
อืม
ไม่ได้บอกค่ะ
เลย
อืม
อืม
เพิ่นบอกมาจากมือนะครับ16กับ07นี่
ก็ถ้าออกเลขวันที่16แล้วเพื่อนก็จะเริ่มบอกแล้วมาแล้วก็จะออกยานมาแล้วทีนี้
อืม
ออกยาน
ครับ
ใกล้ๆใกล้ๆจะออกวันที่1แล้วก็จะบอกค่ะ
อืม
ก็เลยอยากถาม อ่ะสรุปตัวเลขที่บอกเมื่อกี้นี้ค่ะ
เอา บอกตัวเลข FC แน่บางอย่างนี่ว่าเป็นตัวใด
ย้ำ
16
เป็นบนหรือล่าง
16บน07ล่างค่ะ
อื
16 บน07ล่างนะครับ
ม
FC ครับ
อ่ะ
ถ้า FC เขามาฟังก็เน้นๆนะครับเน้นบ่นี่
อ่ะ
เน้นอยู่ค่ะ
มักคักบ่ไอ้จากบอก FC นี่
ค่ะมักคักอยู่ค่ะ
โอ
แต่ละงวดเพิ่นให้บ่หลายแม่นบ่ค่ะ
้
ค่ะไม่ให้หลายเท่าไหร่เพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง ค่ะต้อง
อ๋อ
บางครั้งก็บอกได้2 ตัว
ค่ะ
2 ตัวบน2 ตัวล่างอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
3ตัวเคยได้บ่
3 ตัวมันจะออกยากๆสักหน่อยนะคะ
อืม
โอ้บ่ในย่านน่ะเขาเคยบอกบ่
จะเคยบอกอยู่ค่ะเป็นบางงวดถ้าได้ก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อถ้าได้ก็จะบอก
อ๋อถ้าได้จะบอกอีกครั้ง
บอกค่ะ
เอายังไงเราเอาสองตัวไปก่อนเดี๋ยวเราจะแบบนี่
หนึ่ง
ค่ะ
เนาะเพราะว่าตอนนี้หญิงลีได้มาแค่สองบนกับสองล่าง
ใช่
ค่ะ
เอาเป็นว่าเราจะเอาตัวเลขชุดนี้ไปฝาก FC
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมถ้าหญิงลีมี3ตัวเดี๋ยวค่อยรอติดตามอีกทีหนึ่ง
อ่า
เนาะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้หญิงลีนะคะ
เดี๋ยวมาเบิ่งหญิงลี่นะครับหญิงลี่เขาอินดี้นะครับผม
อ่ะ อินดี้ให้ได้พี่น้อง
เดี๋ยวผมนั่นให้เบิ่งเนาะ
อ่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันนี้ชุดเต็มเลยนี่โอ
ชุดเต็มของหญิงลี่
้ ขี่จักรยานไปทุกวันบ่
ค่ะไปทุกวันค่ะ
ขี่แต่จักรยานอย่างเดียวเลย
บางวันก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ค่ะ
อ๋อ
นี่
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้
ค่ะได้
มีหมีน้ำบ่
ค่ะ
หมีกับมีบ่
เอ้าใช่ล่ะ
มีค่ะมี
นี่หมีกับมีเนาะ
โอ
ค่ะ
้
อันนี้ไม่ยังกอบ
อันนี้มีดค่ะ
มีด
มีด
มีดผ่าฟืนค่ะ
ท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางของหญิงลีนะคะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหญิงลีขอบคุณหลายๆค่ะ
ผ่าฟืนนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณ